น้องพีท เออ พระนอนหมดแล้ว
ไม่มีพระนะข้างบน
มี
มีเหรอ
มีมันเป็นวิวนี่เลย พี่ไม่เคยขึ้นไปเหรอ
เคยขึ้นไปตอนกลางวัน
อ๋อ
งั้นก็ออกตรงเนี้ยดิ
ไหนออกตรงไหนนำเด็ก นี่ปิดไฟก่อนได้แยงตา
ครับ สรุปแล้วบนยอดเขาตรงจุดชมวิว อดดูนะครับท่านผู้ชม พยายามมาแล้ว นึกว่าจะขึ้นได้ ผลสุดท้ายเปิ้นปิดครับ <laughs> บ่ฮื้อขึ้นไปนะครับ บ่เป็นหยังเนาะครับ บ่เป็นหยังเนาะครับ ถือว่าเราขับรถเล่นเนาะครับ ตามมาแอวกับบ่าวแจ็คไปเรื่อยๆเนาะ ขับรถเล่นไปเรื่อยๆเนาะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ถ้ามาตอนกลางคืนแบบนี้นะครับ ถ้ามาคนเดียวนะ บ่าวแจ็คถ้าจะบ่กล้ามา อากาศมันนะ บรรยากาศมันเสียวๆวังเวงจะใดก็บ่ฮู้นะครับท่านผู้ชม มันมืดๆแล้วก็เสียงมันวังเวงวังเวงอะครับ และยิ่งยิ่งกลัวผีกันนะครับ บ่าวแจ็คก็กลัวผี และคนตังหลังที่ตามมาบ่าวแจ็คนี่นะ กลัวผียิ่งกว่าบ่าวแจ็คแหมนะครับท่านผู้ชม ลองนึกดูเตอะขับรถนะ อากาศมันเป็นจะใด แล้วก่อนที่จะมาถนนเส้นนี้นะครับท่านผู้ชม บ่าวแจ็คก็ไปถนนแหมเส้นหนึ่งอะครับ ตรงนั้นนะครับมันน่ากลัวยิ่งกว่านี้นะครับ ตรงนั้นนะเปิ้นมีศาลพระพงพระพรหมที่เปิ้นเอามาทิ้งกันนะ เออ ส่วนมากที่ชาวบ้านเปิ้นเอาอันไหนที่ผุพังเนาะ แล้วก็มาทิ้ง ทิ้งบ่ทิ้งนะ มาทิ้งริมทางอะท่านผู้ชมลองนึกสภาพดูเถอะ เวลาเราขับรถผ่านผ่านไปนี่นะ เห็นศาลพระภูมิเก่าๆอยู่ตรงข้างถนนเนี่ยเต็มไปหมดนี่นะ ป๊าดที่โทขนคิงลุกเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ทำไงได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เราเป็นไบเกอร์อะ ไบเกอร์ขับรถอะเนาะ มอเตอร์เซิงมอเตอร์ไซค์ขับอะ เราก็ต้องพยายามลุยแล้วสร้างความกล้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ เราถึงจะชนะมันได้อะครับ ตอนที่บ่าวแจ๊กอะขับรถไปทริปคนเดียวเนาะ ไปไกลๆคนเดียวไปตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับ บ่าวแจ๊กก็พยายามข่มตัวเองเนาะ ข่มใจตัวเองพยายามขับรถผ่านให้มันให้ได้อะครับ และยิ่งไปทางป่าๆนี่นะ และยิ่งผ่านป่าช้านี่นะ โอ้โห บ่าวแจ๊กนี่นะ สุดๆเลยนะครับท่านผู้ชม ขนคิงลุกแน่นอนครับ เห็นแล้วก็กลัวนะครับ แต่ก็ต้องขับรถไปให้ได้อะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คกับเพื่อนๆก็ขับรถออกจากข้างหลังวัดญาณสังวรารามนะครับ คิดว่าจะขับรถครั้งนี้นะครับ ก็มาแค่ครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็พอแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเส้นทางนี้มันเปี่ยวอะครับ และน่ากลัวด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ๊คก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ก็วนเวียนวนเวียนอยู่แถวชลบุรีจังหวัดชลบุรี พัทยาสัตหีบนี่แหละครับ เรื่องการดูแลใส่ใจความระมัดระวังเรื่องอ่าโควิดบ่าวแจ๊คก็ดูแลเต็มที่นะครับ พกแมสมาด้วยแล้วก็พกเจลล้างมือมาทุกครั้งนะครับ ตอนที่บ่าวแจ๊คออกทริปออกขับรถออกนอกบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นมุมมองแค่ข้างหลังของบ่าวแจ๊คเนาะครับ พอดีบ่าวแจ๊คกดอัดตรงอ่ากล้องติดหมวกอะครับ กดไปแล้วแต่มันบ่อัดเหือครับ นึกว่ามันอัดคลิปไปด้วยเนาะบ่ได้สังเกตเลยนะครับท่านผู้ชมเสียดายขนาดบ่ได้มองเห็นภาพมุมกล้องจากหมวกของบ่าวแจ๊คเนาะอืมก็คลิปนี้ก็ดูเบื้องหลังไปก็แล้วกันเนาะเบื้องหลังของบ่าวแจ๊คเนี่ยครับ ดูตลอดนี้จนจบเลยนะครับ <laughs>
อ่า ไอเรานึกว่าจะแกจะเลี้ยวไปตรงนั้นไปตรงเขาชีจันทร์ไปถ่ายรูปไฟตรงนั้นไงเอาพี่เจ๊
ไอ้ถ่าย อ๋อจะถ่ายตอนเด็กๆไปเขาชีจันเหรอ ไปดิ
ไม่เป็นไรแล้วงั้น ขี่รถแล้ว อารมณ์อารมณ์ขี่ตรงนั้นเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนขาที่เราไปไปเหนือ
เออ
ไอ้เหี้ย
พาขึ้นไปทำไมก็ไม่รู้หลอนจะตาย
ฮะโอ้ยมึงถามแจ็คถ้าไปเหนือหลอนกว่านี้อีก เนี่ย
ใช่หรอกมันเป็นวัดไง
เดี๋ยวจอดรถก่อน ฮะ
ปัญหาคือมันเป็นวัดไง
โอ้ยนาที อยู่ นาที พี่แจ็คอารมณ์อารมณ์เปรียวๆเหมือนไปเหนือเลยใช่ไหม
เออ
เออเนี่ยไฟมันก็อย่างเงี้ยเห็นไอ้นาทีบอกมันชอบเล่นโค้งถ้ามันไปเหนือนี่มันอันนี้เลยนี่
เออ
มึงมึง กูให้ก่อนสามร้อยโค้งที่เหลือไม่โค้งละ
เล่น
เล่นไม่ได้
ไอเล่นโค้ชชนิดที่ว่า
ไม่ใช่เอียน
เออชนิดที่